เมนูมื้อนี้ แกงกะปูใส่บวบกับผักขะแยง หลังจากได้วัตถุดิบเป็นบักบวบกับผักขะแยงมาแล้ว ก็มาพ้อกะปูครับ กะปูนี่ซื้อนำพี่น้องมาเด้อครับบ่ได้จับมา ได้มาแล้วเราก็มาแกะดองออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลงไปตำ ตำให้มุ่นให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าไผมีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาก็ได้นะครับ ตำไปสักพักละเอียดแล้วนะครับผม ประมาณนี้ อันนี้เราเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำแล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่ เพื่อว่าเราจะเอาไปกรอง เอาแก่น้ำนะครับ นี่ครับ เอาแต่น้ำกะปูครับ บอกเลยนะครับว่าเมนูนี้ผมเฮ็ดเป็นเทื่อแรกนะครับ ได้เบิ่งเมนูจากพี่น้องฝั่ง ฝั่งเพื่อนบ้านเราทางฝั่งลาวมานะครับ นี่ครับ กระดองเราก็อย่าถิ้มนะครับ เรามาเอามันปูออก เพื่อเราจะเอาไปใส่ในแกง ให้น้ำแกงเรามีความมันความเข้มข้นครับ เพราะว่าช่วงนี้กะปูก็เริ่มสิมันแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้จะเบิดฝนแล้ว นี่ครับ ได้มันมาแล้วพักไว้ก่อน จากนั้นมาตำเครื่องครับ ซอยหัวสิงไคหรือว่าตะไคร้นะครับ ตามด้วยพริกแห้ง เกลือเล็กน้อย ตำครับ ตำบ่ละเอียดปานใดก็ได้นะครับ ตำหยาบๆ ตำไปสักพักแล้วก็หัวหอมครับ บุบบุบบุบนิดนึงนะครับ บ่ต้องละเอียดแห้งครับ หลังจากนั้นเราก็มาซอยบวบนะครับ บวบนี่แล้วแต่เราสิซอยนะครับ เป็นตรงเป็นเฉียงจั่งใดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมนี่ซอยเป็นเฉียงสามเหลี่ยมนะครับ แล้วแต่มักครับ ซอยไปเรื่อยๆ หลังจากแล้วผมก็สิเติมไอ้ดอกแคกับผักขะแยงครับ เตรียมไว้ เอาหม้อน้ำกะปูไปค้างครับ ใส่เครื่องที่เราตำลงไป ใส่มันปูลงไป นี่ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดกเล็กน้อยครับผม เพิ่มความนัว ความเข้มข้น แล้วก็ผงนัวเล็กน้อย น้ำขามเปียก นี่ครับ รอหม้อฟด ใส่กะปูเพื่อเป็น texture ลงไปอีกนิดนึงครับ แล้วก็ตามด้วยบวบ แล้วก็ผักของเราครับ บวบกับดอกแคครับ แต่ว่าผักขะแยงเอาไว้ทีหลังนะครับ ครับ คนโคเลโคเลโคเลเข้ากันนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยปิดฝาไว้ครับ รอให้เดือดจักหน่อยหนึ่ง โอเคครับ เปิดออก มาเบิ่งพี่น้องหน้าตา โอ้ มันคัก เหลืองเป็นตาแซ่บ หาลองซิมเบิ่ง อื้อ รสชาติได้แล้วครับ ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย มันปู ขั้นตอนนี้ก็คือได้ผักขะแยงลงไปครับ เสร็จแล้วก็ อ่า ครับผม ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ตอนนี้ โอ้ย เบิ่งครับ เป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้อง มา มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้เจริญอาหารแท้แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผม